อย่างไม่เป็นทางการระหว่างนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมด้วยทีมเศรษฐกิจกับตัวแทนภาคเอกชน ยี่สิบห้า รายนะคะก็นำไปสู่ความมั่นใจต่อการดำเนินธุรกิจมากขึ้นค่ะซึ่งภาคเอกชนเชื่อว่าการเปิดเวทีรับฟังปัญหาจะทำให้รัฐบาลสามารถวางนโยบายแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดมากขึ้นขณะเดียวกันยังประกาศกฎอัยการศึกนั้นไม่ได้กระทบต่อการดำเนินธุรกิจแต่กลับทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นติดตามรายงานจากคุณพรสุดาสงวนสุขค่ะ
การสร้างความเชื่อมั่นต่อภาคเอกชน ต่อการวางนโยบายและเดินหน้าบริหารประเทศของรัฐบาล และคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ภายใต้สถานการณ์ที่เศรษฐกิจยังมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก ทำให้การเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชน ยี่สิบห้า รายจากทุกภาคส่วน โดยมีเป้าหมายเพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะอย่างใกล้ชิด โดยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในตัวแทนจากภาคอุตสาหกรรมที่ได้สะท้อนถึงปัญหาในหลายเรื่อง โดยเฉพาะความเป็นห่วงในอุตสาหกรรมขนาดเล็ก หรือธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ถือเป็นอีกกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และมองว่าการที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนได้หารือร่วมกันครั้งนี้ จะเป็นผลดีต่อทุกฝ่ายในการแก้ปัญหาอย่างตรงจุด และหวังให้มีการจัดเวทีลักษณะนี้อย่างต่อเนื่อง
อ๋อคิดว่าได้ผลประโยชน์เพราะว่าทุกเรื่องที่เราเสนอเข้าไปท่านนายกรับฟังหมดนะครับแล้วก็จดประเด็นไว้ทั้งหลายทั้งหมดนะครับและประเด็นโดยส่วนใหญ่หลายประเด็นเนี่ยท่านนายกก็ได้ทำอยู่แล้วนะครับได้ผลักดันจากจากผ่านรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากให้มีครับเพราะการร่วมประชุมกับภาครัฐเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วภาครัฐเองก็ได้เห็นมุมมองที่ชัดเจนจากภาคเอกชนนะครับอันนั้นก็จะช่วยให้การแก้ไขตรงจุดวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือภาครัฐเองนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับเอกชนตลอดเวลานะครับ
สำหรับภาคอุตสาหกรรมได้เสนอแนะรัฐบาลแก้ปัญหาใน สาม ด้าน ประกอบด้วยการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณในโครงการต่างๆของภาครัฐ การดูแลภาคเกษตรกร เช่นการกำหนดราคาให้ชัดเจน การส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยไม่ให้ทำงานซ้ำซ้อน สอดคล้องกับที่ผู้บริหารห้างค้าปลีกรายใหญ่อย่าง เดอะมอลล์ กรุ๊ป ที่เห็นว่าการหารือร่วมกับรัฐบาลครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดี ขณะเดียวกันไม่ได้กังวลต่อการประกาศกฎอัยการศึก แต่กลับทำให้การดำเนินธุรกิจมีความอุ่นใจมากขึ้น โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีการชุมนุมมาปิดล้อมอีก และถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมั่นใจได้ว่าการท่องเที่ยวในไทยมีความปลอดภัย
นักท่องเที่ยวมีความรู้สึกว่า ความปลอดภัยสำคัญ และการที่โอเค อาจจะมีทหารเข้ามาคุม เขารู้สึกเขาปลอดภัย แต่สิ่งที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยก็คือว่าเมื่อมันไม่มีตรงเนี้ยพวกเราจะตีกันหรือเปล่า ตรงนั้นเนี่ยที่เขากลัวกัน <laughs> นะคะกฎไม่กฎเขาคงไม่ได้คิดตรงนั้น นะแต่เขาคิดว่านักท่องเที่ยวที่โอเคมาแบบเดินทางแบบเป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ยอีกประเภทหนึ่งและนักท่องเที่ยวที่วันนั้นไปดูเนี่ยเอายกตัวอย่างดิฉันไปอมันบุรีมาไปไปไป Happy New Year มาปรากฏว่าที่นั่นเนี่ยเรามีนักเอ่อนักลงทุนจากต่างชาติอย่างที่เรียกว่าระดับโลกเลยนะคะเจ้าของคริสเตียนดีออร์มา มิสเตอร์เคนโซมาเองระดับโลกเลยนะที่มาก็ไม่ได้กลัวเพราะว่ากลัวคงไม่มา
สำหรับการหารือร่วมกันของภาคเอกชนและรัฐบาลเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคและเสนอแนะประเด็นด้านเศรษฐกิจและธุรกิจต่างๆรัฐบาลมุ่งหวังเพื่อนำไปเป็นประโยชน์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศที่จะช่วยลดปัญหาปากท้องของประชาชนได้ พรสุดาสงวนสุขห้องข่าว เอ็น บี ที